สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สูงเลย เออ มือไว้ ปวดแล้ว มือไว้ ปวด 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 ปวดดีๆ ปวดดีๆ เนี่ย ช่วยพ่อนะ ช่วยพ่อนะ โอ้ ดู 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 ช่วยพ่อปวดนะ โอ้ แม่ โอ้ ออกซ้ายแล้ว ออกซ้ายแล้ว นี่ออกซ้าย ขาซ้ายด้วย โอ้ แรง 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 มาลง มาลง แน่ แน่ ดู ดูขา ดู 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 เออ นอนลง นอนลง เออ เอาบนสูง บนสูง บนสูง เออ สูง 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 สูงเลย สูง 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 นะ สูง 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 เออ อยากมานั่งคอ โอ้ อยากมานั่งคอ ขาหลัง ขาหลังเนี่ย โอ้ย ขาหลัง แม่ ดู ดู ดูขาหลัง สูง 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 เออ สูง สูง เออ สูง สูง เก่งมากลูก เก่งมาก สูง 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 เออ สูง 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 เออ สูง เออ เก่ง เก่ง เก่งมาก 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 ย นะครับ โอ้ย มันเจ็บร้องไห้ดิ เดี๋ยวก่อน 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 ถอย ถอย เออ ถอย นั่งคอก่อน นั่งคอก่อน โอ้ย แม่ง อย่า ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแม่ห้าท่านนะครับ นะครับ วันนี้ก็พาชายเพิ่มนะครับผม มาออกกำลังกายนะครับ นะครับ ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาชายเพิ่มวิ่งนะครับผม นะครับ เดี๋ยวอยู่ในสูงนะครับ ก็อยู่ในมุมสูงนะครับผมก็จะพาชายเพิ่มวิ่งนะครับ วิ่งออกกำลังกายตอนเช้านะครับสวัสดีนะครับแม่6ท่านนะครับ จะพาชายเพิ่มวิ่ง สวัสดีแม่ก่อนเลยสวัสดีตอนเช้า สวัสดี สวย สวัสดีครับ สวัสดีสวย เที่ยวอะไรเที่ยวอะไร สวัสดีครับ สวัสดีสวยๆสวัสดี สวัสดีครับ เอาสามชาหน่อยสามชา สามชา เก่งมาก จะพาวิ่ง เดี๋ยวขอแล้ว สวัสดีครับ ดีมากดีมาก เริ่มตื่นมากเลย สวัสดีครับอีกท่านหนึ่ง จะพาวิ่งนะแม่ผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมานี่เลย วิ่งวิ่ง วิ่ง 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 ไกลวิ่งไกล วิ่ง วิ่ง วิ่งมาวิ่ง วิ่ง วิ่งมา มา วิ่ง วิ่งมา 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 วิ่ง วิ่งมา วิ่ง วิ่ง เหนื่อยยังเหนื่อยยัง วิ่งมา มา วิ่งมา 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 มา มาเออมา มาเออมาวิ่ง วิ่ง วิ่งมา เอา เป็นไร วิ่งมา มา เออวิ่งมา เออวิ่งมา วิ่งมา วิ่งเออวิ่ง มาวิ่งมา เป็นยังไง วิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาเออวิ่งมา มามา มาวิ่งมา วิ่งเอาเท้าวิ่ง มาวิ่งมา เออ มาวิ่งมา วิ่ง วิ่งวิ่ง เออจะได้ไม่หนาว โอ้จริงจริง เออ ใครเหนื่อยวะ ใครเหนื่อย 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 ใครเหนื่อยใครเหนื่อย ใครก็เหนื่อยทุกคนเลย วิ่งมา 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 มา มา วิ่งมา วิ่งมา ดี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  วิ่งมา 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 วิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่งมาวิ่งมา วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง เออ ให้เหนื่อย ให้เหนื่อยจะเริ่มเออ เอาลงลง ลง เออสูง สูง เอาลง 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 เอาลงเอาลงเอาลง เอาลงเออ สูงเลยครับ ไปครับมาแล้ว เนี่ย ดูขาหลัง เดี๋ยวมาซ้ายมาซ้ายปังปัง ลงลง เอาลงลง ลง เยอะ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 เอาลงเอาลง เอาลง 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 เออ โอ้สูง สูงอ่ะสูงเออสูง สูงสูงเลยสูง สูงเอานอนลงไป นอนลงไป นอนลงไป รักกันรักกัน เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง โอเคมาทางร้อย ร้อยร้อย ร้อย ร้อยร้อยร้อย ร้อย เออ สวัสดีครับ สวัสดีแม่กุ้งตอนเช้านะครับ ได้เจอ นะครับ สวัสดีแม่กุ้งนะครับ เพิ่มหนาว หนาวมากครับคุณแม่ผมนะครับ พอดีนะครับผมก็พาชายเพิ่มนะครับแม่ผมออกกำลังกายตอนเช้านะครับ นะครับ ชายเพิ่มไม่เหนื่อย <laughs> ล้มก่อนแน่ๆ ครับผม ครับผม คุณแม่ครับผม ผมล้มก่อนแน่ๆ เลยนะครับ ชายเพิ่มยังไม่เหนื่อยเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นะครับ ว่านะครับ ถ้าไปเจอช้างอยู่ในป่านะครับ คุณแม่ครับผม ผมว่าจะวิ่งยังไง <laughs> นะครับ ถ้าไปเจอช้างในป่านี่ จะวิ่งยังไงเนาะครับผม ถึงจะรอดนะครับ แม่กุ้งหัวเราะเลยครับผม นี่ก็นะครับ ไม่ใช่ชายเพิ่มหอบนะครับ ผมเริ่มหอบนะครับ ครับผม คุณแม่สบายดีไหมครับผม ครับผม นะครับ อยู่นี่ก็หนาวนะครับผม ตอนเช้าก็หนาวนะครับ ก็เลยพาชายเพิ่มวิ่งออกกำลังกายสักหน่อยนะครับ นะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับ ใส่รถซาเล้งนะครับ นะครับ เอาขยะนะครับ ใส่รถซาเล้งเสร็จแล้วก็กวาด สบายดีจ้านะครับ นะครับ ครับผม โอ้ สบายดีก็ดีใจแล้วนะครับ น้ำก็ดีใจแล้วนะครับ ที่คุณแม่ว่าสบายดีนะครับ ช่วงนี้นะครับแม่ผมนะครับ ก็หนาวจริงๆ นะครับ ก็ต้องออกกำลังกายตอนเช้านะครับ <coughs> นะครับ รู้สึกว่า <laughs> น้าหำหอบแล้วนะครับ นะครับ มาฟังเสียงชายเพิ่มก่อนนะครับผม ฟังเสียงตอนเช้านะครับ น้ำตอนจะฝึกเสียงตอนเช้า เอาขึ้นมาเลยเร็ว มาเลย มาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาก่อนเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมานี่ มา ขึ้นมา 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 สวัสดีสวย เอาสวย สวย เก่งเก่ง เก่งเก่ง เก่งมากเลยเก่งมากเลย สวัสดีสวยก่อนสวัสดีสวย สวัสดีครับ เก่งมากลูก ลพบุรีหนาว หนาวมาก ลมก็แรงโอ้ใช่ไหมครับคุณแม่ผมโอ้โห ลมแรงขนาดนั้นเลยป่ะครับ นะครับลพบุรีก็น่าจะติดเขานะครับคุณแม่ครับผม นะครับเพราะว่าแถวนั้นก็เป็นธรรมชาติเยอะนะครับ ลพบุรีนะ เสียงหวานเหมือนพี่บัว อ๋อ <laughs> นะครับผม ขอบคุณมากครับผมเสียงหวานเหมือนพี่บัว แต่ว่าช่วงนี้นะครับแม่ผมก็ฝึกเสียงนะครับฝึกเสียงตอนเช้า นะครับก็พาวิ่งนะครับเพราะว่า ประมาณช่วงหลังปีใหม่นะครับถึงจะได้เข้าเรียนนะครับ ก็จะได้เข้าเรียนได้ฝึกนะครับหลายอย่างนะครับผม นะครับหลายอย่างเลยนะครับชายเพิ่ม เพิ่มมามามา มา เพิ่มมานะครับก็ทำให้ เวลาวิ่งนะผมก็ทำให้ชายเพิ่ม ผายปอดนะครับผายปอด ดีขึ้นนะครับผายปอดดีขึ้น ก็ทำให้ช้างแข็งแรงนะครับ <laughs> ชายเพิ่มยังไม่เหนื่อยเลยครับผม นะครับ แต่ว่าชายหำเหนื่อยแล้ว <laughs> นะครับก็ นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเพิ่มพูน Channel นะครับนะครับ ผมก็จะขออนุญาตนะครับแม่ๆครับผม นะครับ ปิดก่อนเด้อครับผมนะครับแล้วก็จะไปทำงานต่ออีกนะครับ ไปเกี่ยวหญ้าต่ออีก นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่บู พี่เพิ่มหนาวไหมหนาวครับผม <laughs> หนาวมากๆเลยครับผม นะครับ หนาวมากก็ช่วงเช้าก็พาออกกำลังกายนะครับ ก็ นะครับต่อ นะครับน้ำก็จะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับเดี๋ยวตอนเย็น นะครับพบกันใหม่เด้อนะครับ ครับน้ำก็จะไปเกี่ยวหญ้าต่อนะครับ ตอนเช้าก็จะทำความสะอาดนะครับ สวัสดีครับ